รทัดกลางนี่แหละที่น่ากลัว
เพราะฉะนั้นจะดู
อัสดงคือพระอาทิตย์ตกดิน
โอ้ การต่อสู้ของไพร่ยุคใหม่
อ่าฮะคือเขาเรียกตัวพวกเขาเองเป็นไพร่ยุคใหม่
เป็นการต่อสู้ของไพร่ยุคใหม่
ที่สู้กับอำมาตย์
ทำให้อมาตย์อัสดง
อัสดงซึ่งอำมาตย์นั้นประกอบด้วยอภิสิทธิ์เป็นแจ็คป๋าเปรมเป็นควีน
และไพ่ใบเขาเขียนว่าไพ่ตาสุดท้ายด้วย
ไม่ ขออภัยพี่ไม่กล้า พี่ไม่กล้าจริงๆ
แล้วคนคลายปมได้ไหมเนี่ยถ้าพี่ไม่กล้า
พี่เชื่อว่าคนไทยที่เป็นวิญญูชนป่านนี้เนี่ยเชือกที่ปมแน่นสักแค่ไหนเนี่ยเขาสางออกหมดแล้ว
อืม แล้วก็ หน้าปกนี้สุดท้าย
อ่า
เขาบอกว่าไง ขอให้การเจรจาเป็นเรื่องประชาธิปไตยและความเป็นธรรมเท่านั้น เรื่องง่ายๆคือยุบสภา คืนอำนาจให้ประชาชน
นี่เจรจาเหรอ
เรื่อง
สรุปแล้วเขาสรุปแล้ว
ยุบสภา
ถ้าเจรจามันต้องไม่สรุปมันก็ต้องแค่นี้
อืม
นะเรื่องเจรจาขอเป็นเรื่องประชาธิปไตยเพื่อความเป็นธรรมเท่านั้นโอเคอันนี้ยังพอเป็นหลักการ
อืม
แต่บอกเรื่องง่ายๆยุบสภานี่มันไม่ได้เจรจาสรุปไปแล้ว
และตกลงเขาก็เปิดเผยว่านี่คือหน้าที่เขาเหรอ
<laughs>
ในการที่จะยุ่งเกี่ยวกับบ้านเมืองต่อไป
ไม่ใช่อำนาจยุบสภาอยู่ที่อภิสิทธิ์เพียงคนเดียว
และแล้วแล้วเขามายุ่งอะไรเพราะตัวเขาเองก็บอกตลอดเวลาใช่ไหมว่า ผมเนี่ยเรื่องมันข้ามตัวผมไปแล้วตอนนี้ผมไม่เกี่ยวขอให้ไปเจรจากันเพื่อบ้านเมือง
มันมัน จะบอกให้นะ ถ้าเราวิ่งข้ามรั้วเรายังวิ่งพ้นเลยแต่เนี่ยเขายิ่งกว่าภูเขาเอเวอเรสต์เขาจะโดดข้ามได้
อืม
ไม่ได้หรอก
แต่ อาจารย์เสรีเชื่อกฎแห่งกรรมไหม
พี่เชื่อพี่บอกแล้วคนเราเนี่ยนะ เติมศักดิ์ โทษมีสามสถานะ สถานะที่หนึ่งถ้ากฎหมายจับได้ไล่ทันคุณก็โดนกฎหมายลงโทษ
อืม
อันที่สองถ้าเป็นเหมือนของหนังสือเจิมศักดิ์ ถ้าเกิดมีคนรู้ทันคุณ คุณก็ถูกลงโทษโดยสังคม
เดี๋ยวนี้คนรู้ทันทักษิณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อ่านั่นคือลงโทษทางสังคม
อืม
ส่วนอันที่สาม ถ้าเกิดกฎหมายก็ไล่ไม่ทัน สังคมก็ไม่รู้ทัน เชื่อเถอะคุณจะโดนกฎแห่งกรรมซึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเราไม่อาจจะรู้ได้ จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บตายโหงหรือว่าพิกลพิการหรือคนแวดล้อมเป็นอะไรไปอันนั้นกฎแห่งกรรมมีแน่นอน
หมอดูเขาชอบทำนายด้วยนะว่าปีนี้เดือนกรกฎาคมเนี่ย
อืม
ให้ จับตาดูให้ดี
อ่าอันนี้พี่ไม่รู้ได้แต่ว่าพี่เชื่ออย่างนี้เสมอ
ครับ
นะกฎหมายทันคุณก็โดนลงโทษโดยกฎหมาย คนรู้ทันคุณก็โดนลงโทษโดยสังคม แต่ถ้าสองอันนี้ไม่เกิดมันก็ต้องมีกรรม
ขออาจารย์เสรีคลายปมเล็กๆให้ผมสักปมหนึ่งได้ไหม
อ่ะปมอะไร
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีการประชุมที่รัฐสภาแล้วมีการถกเถียงกัน
อ่าฮะ
ว่า ระหว่างที่มีตำรวจทหารป้องกันรัฐสภา
อือฮึ
มีคนบอกว่าน่าอับอายเพราะมีตำรวจทหารเข้าไปอยู่เต็มรัฐสภามีบังเกอร์อายเขา
อือฮึ อือฮึ
อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าตำรวจฆ่าประชาชนในเหตุการณ์เจ็ดตุลาเนี่ย น่าอายมากกว่า
อือฮึ
ตกลงอาจารย์คิดว่าอันไหนน่าอายมากกว่ากัน
อันหลัง
อันที่ตำรวจฆ่าประชาชนในเหตุการณ์เจ็ดตุลาน่าอายกว่า
ถูกต้องน่าอายมากกว่าเพราะอันแรกเขาไม่ได้ไปทำอะไรให้น่าอับอาย
อืม
เขาไปทำให้เกิดความมั่นใจ ว่าจะไม่มีพยานอันตรายเพราะบนเวทีเขาพูดว่าเราจะบุก
อืม
และโดยประวัติศาสตร์ถามเขาเคยบุกไหมเขาก็เคยบุก
และการและที่คุณอภิสิทธิ์ไปมหาไทยที่เราเห็นภาพกันมามันก็บุกจริงๆ
นะ ที่โรงแรมรอยัลคลิฟ
อืม
ที่สี่แยกที่พัทยา
อืม
ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่มหาดไทย
ครับ
แล้วรวมทั้งการลงพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดไหนจังหวัดไหนหลายที่ที่ไปแล้วลำบาก
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์เราเนี่ยเป็นนักสถิติธรรมชาติแล้วเรียนรู้จากประวัติศาสตร์การเอาทหารไปไว้ตรงนั้นเนี่ยมันคือการป้องกันการป้องกันให้เกิดความสบายใจไม่น่าละอาย
ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟ เขารักประชาธิปไตยมากเห็นทหารมาอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติแล้วมันอับอายมันทนไม่ได้
อืม
เลยแม้จะเปิดช่องให้เข้าไปทำงานเขาเลยยังไม่เข้าเลยเนี่ยเชื่อไหม
ไม่เชื่อยังไงพี่ก็ไม่เชื่อเพราะ แม่ค้าส้มตำเข้าได้
อืม
สอสอป้าเขาเองพี่กรุงก็เข้าไปได้
อืมอ้าวแต่เขาบอกเขาอายเขาเลยไม่เข้า คนพวกนี้มีความอายสูง
มากเลยเหรอคะ อายเฉพาะเรื่องนี้หรือเปล่า
<laughs> อ้าวแล้วแล้วอีกเรื่องหนึ่งทำไมบอกตำรวจฆ่าประชาชนในช่วงเจ็ดตุลาน่าอายกว่า
เพราะว่าไม่ได้เป็นการทำโดยสากล
อืม
ศาลปกครองมีการตัดสินไปแล้ว
ศาลปกครองบอกว่าการชุมนุมวันที่เจ็ดตุลาไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแต่คนที่ทำก็ต้องทำจากเบาไปหาหนัก
ตามหลักสากล
ไม่ใช่ว่าคนที่ชุมนุมไม่เป็นไปตามกฎหมายพับจะทำอะไรก็ได้
ไม่ได้ห้ามเด็ดขาด
ฆ่าก็ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้คุณต้องบอกจังหวัดที่หนึ่งประกาศก่อนว่าจะทำอะไร
อืม
และจะทำอะไรนั้นต้องทำเบาๆก่อนเช่น จะฉีดน้ำแล้วนะ
อืม
จะกลับบ้านนะเปล่า
หรือจะผลักดันจะจับตัวขึ้นรถอ่าอย่างนี้เป็นต้น
อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไล่ไปเรื่อยๆคือไอ้ที่ทำนั้นดูจะขั้นสุดท้ายแล้วมั้ง
ไอ้นี่มันยิง
แล้วไม่ได้ประกาศให้รู้ด้วยนะไม่ได้เลย
อืม แล้วที่คุณสุเทพบอกว่าจริงๆแล้วคนที่จะต้องรับผิดอย่างแท้จริงก็คือรองนายกรัฐมนตรีผู้ออกคำสั่งและประกาศเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยอย่างยิ่ง
คนนี้จะต้องรับผิดชอบ
แต่เขาลาออกไปแล้ว
อ่ะวันนั้นประมาณสิบโมงเขาลาออก
อ่า
แต่ในช่วงตั้งแต่คืนวันที่หกเช้าวันที่เจ็ดเขายังปฏิบัติการอยู่
อ่าก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นด้วย
ต้องรับผิดชอบด้วยแม้จะลาออกไปแล้ว
ถูกต้อง ถูกต้อง
คดีอาญาต้องรับผิดชอบไหม
ถูกแน่นอน คดีทางการเมืองก็ต้องรับผิดชอบทางคดีอาญาก็ต้องรับผิดชอบทั้งสองอย่างรวมกัน
และตอนนี้เขาเป็นเสื้อแดงเรียบร้อยถ้าเขาสามารถที่จะพลิกฟื้น อำนาจได้ เขาก็สามารถที่จะนิรโทษ
อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุถ้าเป็นฝรั่งก็เรียกโมทีฟ
เป็นสาเหตุอย่างหนึ่ง
ในการที่กลับเข้ามา
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็เลยดูไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงคนนี้จะเอายังไงกันแน่ใช่ไหมครับ
พี่รู้ว่าเขาจะเอาอย่างไงกันแน่
รู้
เขาอยากพ้นผิด
อ๋อเอาละครับวันนี้เราก็คลายปมทั้งเล็กและใหญ่พอสมควรนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ